โอ้โห พี่ๆเอ้ยเห็นอะไรนั่นไหม ผมนี่ถึงขั้นต้องยูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะผ่านร้านแตงโมร้านหนึ่งแต่ว่าไอ้เหี้ยร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะพี่เดี๋ยวไปดูกันนี่ลงทุนยูเทิร์นมานะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห มันช่างโดนใจจริงๆเลยโอ้โหมีเรียกด้วยโอ้ยไปจอดก็บ้าแล้วน้องเอ้ย โอ้ยเมียเพิ่งตายด้วย มาเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะพี่นะลงไปดูหน่อย โอ้ยกูถึงขั้นลืมดับรถเลยทีเดียว <laughs> นะ โอ้ยพี่สุดยอดมาก แตงโมร้านนี้ <laughs> โอ้โห ขายยังไงครับเนี่ย
โลละ15 บาท
โลละ 15
พี่สนใจไหม
สนใจมากเลยครับตอนนี้อยากได้แตงโมมากเลยครับผม <laughs> โลละ15 บาท
ใช่
ขายเป็นลูกไหมครับ
พี่จะรับแตงโมหรือรับ
โอ้รับหนูสิครับผมจะถามอยู่แล้วครับผมเอาทำไมแล้วครับแตงโม เอาไงดีวะโอ้อยากจะเหมาเหลือเกินเอาสัก2 ลูกก็แล้วกันครับ2 ลูกชั่งให้หน่อยนะครับโอ้ย โอ้โห เมียอย่ามาเห็นคลิปนี้นะเมียอย่ามาเห็น <laughs> คลิปนี้จะซ่อนไว้เลยไม่ให้เมียดู ตามมาได้นะครับพี่ๆนะฮะตามมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ นะครับบอกได้คำเดียวว่าเด็ดมากร้านนี้ โอ้โหดูการยกแตงโมของน้องเขานี่มันช่าง นะไอ้มะพร้าวที่ว่าเด็ดเจอแตงโมกูเข้าไป นะเอา2 ลูกนะจ๊ะ
ค่ะ
ชั่งให้พี่หน่อยนะจ๊ะ โอ้โห เรียกได้ว่าผมไม่มีสมาธิในการซื้อแตงโมเท่าที่ในชีวิตผม เคยเกิดขึ้นมาเลย นะ โอ้โห นะฮะใครที่ ไม่ชอบกินแตงโมนะครับผมรับรองว่าถ้าดู คลิปนี้เห็นร้านนี้ผมว่าพี่อยู่ไหนพี่แม่งต้องขับรถมาซื้อแตงโมเหมือนผมแน่นอนผมผ่านไปแล้วผมยังย้อนกลับมานะยูเทิร์นกลับมา กี่บาทครับ
เอ่อ 30 100ไม่ได้เหรอ
100ก็ได้จ้าให้ทั้งชีวิตพี่ก็ให้ได้จ้าน้อง <laughs> โอ้โหแตงโม
ค่ะ
โอเคนะครับ100 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
อุ๋งอิงค่ะ
อุ๋งอิง
ใช่
มี Facebook หรืออะไรไหมครับ
มีค่ะ ชื่ออุ๋งอิงมณีนุชค่ะ
อุ๋งอิงมณีนุชโอเค
ใช่ยังไงก็ไปติดตามด้วยนะคะ
ครับผมติดตามทั้งชีวิตเลยจ้ะน้องขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ
bye bye หน่อยได้ไหม <laughs> จุ๊บจุ๊บด้วยโอ้โห ไปแล้วนะพี่นะโอ้ยไม่อยากไปเลยอยากจะอยู่ร้านนี้นะครับ ยังไงก็มาอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะครับ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ